แค่ได้กลิ่นควันบุหรี่ก็ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยดื้ออินซูลินได้แล้วนะคะ ฟังให้จบนะคะ เนื้อหาวันนี้ได้มาจาก Why We Get Sick ค่ะ มีงานวิจัยทดลองให้คนไม่เคยสูบบุหรี่ สูบแค่ สี่ มวนใน สาม วัน ผลคือเกิดภาวะดื้ออินซูลินทันที ยังมีควันบุหรี่มือสองที่ทำให้ไขมันในร่างกายสร้างเซรามายซึ่งเป็นตัวร้ายที่ทำให้ร่างกายไม่ฟังอินซูลิน ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ third hand smoke ควันที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้า ผนัง พรม ซึ่งยังทำลายระบบเผาผลาญได้ แม้ไม่มีควันให้เห็นเลย แม้แต่หมากฝรั่งนิโคตินหรือเวฟที่ทำให้เกิดภาวะนี้ได้อะค่ะนิโคตินน่ะทำให้เซลล์ดื้ออินซูลินได้แบบโดยตรง สรุปคือไม่ต้องกินหวาน ก็เสี่ยงน้ำตาลพุ่งได้แค่หายใจผิดที่ ใครรู้สึกอันตรายเหมือนแจงบ้างคะ ถ้าใช่พิมพ์ว่าใช่ให้หน่อยนะคะ